สวัสดีครับผม นายวิชยะนนท์แหง ชื่อเล่นชื่อแก๊สเรียนอยู่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สาขาบัญชีคณะการบัญชีและการจัดการครับ
ถ้าถ้าจะเล่นเป็นป่องอ่ะป่องนี่จะเป็นคนที่ character แบบหน้าตาเหี้ยแต่เป็นคนที่มีหลักการ หัวนักธุรกิจด้วย จะทำอะไรแล้วจะชอบลัดขั้นตอน อันนี้เอาขาย ขายอะไรที่ที่เราคิดว่าเรา present ได้ดีมาก
ขายเรือขายหยัง
ขายเสื้อ
ๆอ่ะขาย
ลุงครับเสื้อนี้ใส่แล้วลุงจะดูดี เด็กขึ้นสิบปีลุงดูหน้าผมหน้าผมหน้าตาดีไหม
ก็ดีเดะ โตก็รูปหล่อดี
อืมลุงอย่ามาโกหกหน้าตาดีไหม
โตก็
ผมหน้าตาดีนะเดี๋ยวผมลองใส่เสื้อแล้วลุงดูหน้าผมอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้
เป็นไงครับ
โตคือรูปหล่อขึ้นแท้
ป๋องลองกลับ
อะไร
ป๋องเขา
อย่ามาจับ
เขาขอโทษ
ไม่
ป๋อง
บอกว่าอย่ามาจับไง
เขา
บอกตั้งกี่ครั้งแล้ว
เขาแค่อยากให้ป๋อง
จะไปไหนก็ไปไป
ไม่อลิจะไม่ไปไหนอลิจะอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
ใช่
เดี๋ยวกูไปเอง